เดี๋ยวเข้าหาน้องฟ้าหน่อย
อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี
สวัสดีค่ะ ปรับ YouTube ไปด้วย สวัสดีค่ะ อันที่3สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวยาวกว่า <laughs> มาค่ะวันนี้นะคะใบบัวอยากกินส้มตำแบบ ส้มตำปลาร้าโดยแบบคือเนี่ยตำบักหุ่งนี่แหละค่ะตำบักหุ่งเลยนี่ หม้อเท่าหน้าเลยค่ะ ใหญ่กว่าหน้าอีกนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ บัวจะมาใช้นะคะ นี่ เฮ้ ฮิอะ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  นี่ค่ะก็จะเป็นนะคะน้ำตาลทรายไม่มีนะคะ
มีแต่น้ำตาลปี๊บ
มีน้ำตาลปี๊บนะคะผงนัวนะคะมะเขือเทศมะนาวแล้วก็ นางเอกของเรานะคะน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนสูตรตั้มนะคะแล้วก็มีบักหุ่งเด้อแล้วก็บัวจะใส่ตัวนี้ด้วยนะคะทำปลาร้านะคะผักชีฝรั่ง
บไรเลื่อย
หรือผักชีใบเลื่อยนั่นเองบ้านบัวเรียกโอใบอะไรนะ ใบหยัก <laughs> ลูกชายเรียกแล้วก็วันนี้นะคะจะใส่เป็นพริกแห้งด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยววันนี้น้องฟ้าก็จะมากินน้ำพริกบองแตน
แบงแต่น้ำพริกปลาร้าสับแบบสุกแล้วก็แบบดิบจ้ะ
อ่าฮะ ค่ะก็กินกับผักเนาะแล้วก็ข้าวแต่ว่าเดี๋ยวบัวเนี่ยก็จะมาตำส้มตำเสริมนะคะกินกับน้องฟ้าฟ้ามาเริ่มกันเลยก็ใส่กระเทียมนะคะแล้วก็พริกลงไปเลยทั้งพริกแห้งพริกสดนะจ๊ะ
ตำส้มตำ
ใส่ลงไปเลยจ้ะ เอาแบบเผ็ดไม่ต้องมากเนาะ
ใช่
ก็ตำลงไปเลยจ้า
เดี๋ยวดูเม้นต์ก่อนนะคะ
วันนี้นะคะก็จะแบบไม่ได้ย้ำไม่ได้นี่หน่อยนะคะไม่ได้เห็นในไอ้นี่นิดนึงนะคะเพราะว่า เราจะต้องตั้งกล้องนะ
สวัสดีคนดูทั้งหมด73คนนะคะ
สวัสดีค่ะใครที่สนใจนะคะสั่งเข้ามาเลยวันนี้นะคะใบบัวตำ ปลาแดก ตำบักฮุงปลาแดก บองแตนเด้อบัดนี้เด้อนี่แล้วเราก็
ประเด็กประเด็กแดก
ใส่น้ำตาลปีบลงไปนะคะ
ปี๊บ
โอเค เบาได้เบาเนาะอันนั้นอะ <laughs>
<laughs>
นะคะเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะโป๊ะโบ๊ะ นี่นะคะ ใส่ตามความชอบเลยค่ะบอกเลยว่าใครทำก็อร่อย นะจ๊ะ แล้วเราก็ใส่ผงนัวลงไปเด้อ ใส่ตามความถนัดเลยนะคะทุกคน อึ๊บ
ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นเหรอ
ใช่ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นนะคะ แล้วเราก็ใส่มะเขือเทศนะจ๊ะบี้ลงไปจริงๆอยากได้มะเขือเทศไอ้นี่นะเขาเรียกอะไรมะเขือเทศมะเขือเปรี้ยวอะ
ใช่ใช่
มะเขือตำส้มตำอะเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะมีใครเข้ามาบ้างนะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามแล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ใบบัวก็มาตำบักหุ่งนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ให้น้ำตาลละลายก่อน <laughs> นะจ๊ะ นี่ บี้ลงไปเลยจ้ะ
นัวสวัสดีค่ะพี่ฟ้าสวัสดีค่ะพี่ใบบัว
เสร็จแล้วก็ สวัสดีค่ะ นี่แล้วเราก็ใส่ตัวนี้ไปอีกหน่อยนึงก่อนนะคะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ เสร็จแล้วมาถึงตัวนางเอกของเรานะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนสูตรตำเด้อพี่น้องนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ เรามาแบบว่องไวมากนะคะ 1โบกเลยนะคะ ใหญ่ๆ ที่สุดอะที่สุดแล้วนะคะ แล้วเราก็หอมเนาะฟ้า
หอม
แค่เนี้ย
น้ำปลาร้าขวดละ55 บาท12 ขวดส่งฟรีเลยนะคะสนใจสั่งซื้อสินค้าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลย
ใช่ เราก็ใส่มะนาวนะคะ อยากจะบอกเลยนะคะว่านี่ใส่แค่นี้เลยนะคะ ใส่แค่นี้เลย คือมันปรุงรสอยู่แล้วจริงๆแล้วอะเราก็เติมมะนาวแล้วก็ไอ้นี่แต่ว่าเราติดนัวไง <laughs> เราก็เลยใส่ผงนัวลงไปอีกนะคะ ทุกคนน้ำปลาแดก1ทัพพี น้ำมะนาวก็1ทัพพีเด้อ ฟ้าแบบเซ็งมากกับการใส่มะนาวของบัวนะคะ ทุกคนนะคะ ฟ้าไม่ต้องเซ็งลูกบอกเลยว่าอร่อย เดี๋ยวดู ความอร่อยของเจเจนั้นนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ไหนดูซิใครเข้ามามั่ง มีคอมเมนต์อะไรไหม
ยัง
นี่ค่ะทุกคนน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู คือวันนี้ทุกคนก็ติดภารกิจนิดนึงนะคะ นี่ค่ะทุกคน โอ้โห ดูน้ำซะก่อน ดูน้ำซะก่อน อะไรก่อน ยังไงก่อน ดูความเข้มข้นนะคะ ทุกคน หอมแล้วอะแค่นี้หอมแล้วนะคะ
นี่ปลาร้าสับนะคะแบบสุกนะคะเราจะมาตักใส่ในจานอร่อยไหม
สุดๆอะเปรี้ยวอีกหน่อยได้ไหมฟ้าอะลองชิมดิกลัวฟ้ามันว่าเอา
อร่อยแล้ว
เปรี้ยวแล้วเหรอ โอเค เปรี้ยวแล้วก็เปรี้ยวแล้ว <laughs> นะคะ
250 บาทส่งฟรีนะคะ
ได้
ส่วนแบบดิบ 230ส่งฟรีเช่นเดียวกันค่ะ
แบบดิบ นี่เราก็ใส่ไปเลยนะคะ น้ำปลาร้าน้อยไปไหม ส้มตำเราอันนี้เราเยอะเนาะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเป็นเส้นสุดพลังมากทุกคน นี่นะคะ
ของมันอร่อยก็เงี้ยมันก็เด้งเลยสิจ๊ะ
อืม นี่นะคะเราก็ ขอพักโบกไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะสากกระเบือ
สากกระเบือยันเรือรบ
<laughs> ตอนนี้มันไม่ได้ไปยันนะคะเพราะว่า
แตงจิ้มกับน้ำพริก
โอ้
เนี่ย
ย <laughs> ยังไงอะไรก่อนยังไงก่อน นี่น้ำปลาร้านะคะขวดละ55 บาทดูนี่ค่ะ โรยหน่อยนะ
เลื่อยเลยอ่ะ อ๋อใบเลื่อย
ใบเลื่อยผักชีใบเลื่อย
นี่เลยจ้ะหวังนี่เลยนะพี่ใบบัว วันนี้เราจะมาแซ่บ
นี่ค่ะแค่นี้เลยง่ายๆ วันนี้เราก็จะมาสวนเน่ เซฟเน่อะไรเน่
นี่เลยมีหน่อไม้ด้วยนะคะพี่นุ่นแม่บ้านให้
เอ้ยแม่บุญแม่นุ่นวะแม่นุ่นต้มให้เด้อ นี่ค่ะ ใครที่สนใจนะคะน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนนะคะขวดละ 55 บาท12
สุดยำสุดตำ
ขวดส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ เด้อเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะสวัสดีนะคะนัวแน่จัดเลยนะคะนี่ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนนะคะขอถ่ายรูปไว้สักนิดนึงนะคะส้มตำ
แสบเด้อแสบเด้อน้องเอบอกแสบเด้อ
แซ่บแห้ง แซ่บแห้งแซ่บหลายเดี๋ยวเนาะ
น้องเอบอกว่าไม่ใช่แสบน้องเอบอกแสบเด้อ
แสบนะ วันนี้ใส่พริกไม่ได้เยอะเลยนะ เพราะว่ากลัวน้องฟ้าฟ้ากินไม่ได้
เอาเยอะ
นี่ค่ะขอถ่ายรูปสักนิดนึงนะคะส้มตำปลาร้า
บองแตนขวดละ55
โอ้ยที่สุดหรอ
บาท
นางถือรอจ้ะ <laughs> นางถือรอจิ้มก่อนล่าสุดเนาะยังไงก่อนอะไรก่อน
กินกับข้าวอร่อยนะ
อ๋อส้มตำเหยื่อข้าวเอ้ยรสเนาะหูยหน่อไม้อร่อยอ่ะหน่อไม้แบบอ่อนสุดอ่ะ
ใช่ บ้านหนูกินแบบนั้นนะ
ใครสนใจนะคะทักมาได้เลยนะคะน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนนะคะขวดละ55 บาท
คุณ
เราใช้สูตรตำนะคะแล้วก็มีสูตรยำด้วยนะคะฝาดำก็สามารถคารถคาจำนวนได้ถ้าซื้อ12ขวดส่งฟรีนะคะส่วนน้ำพริกปลาร้าสับนะคะบองแตนที่น้องฟาฟ้ากินอยู่เนี่ยมีทั้งสุกทั้งดิบน้องฟาฟ้าเนี่ยกินทั้ง2สูตรเลยนะคะสุกและดิบคือจริงๆแล้วว่ามันสูตรเดียวกันแต่เราเอาแบบดิบไปคั่วในกระทะให้มันสุกอย่างเดียวนะคะไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะคนที่เป็นอิสลามเนี่ยสามารถทานได้ไม่มี น้ำมันหมูไม่มีส่วนผสมของหมูใดๆนะคะของเราเนี่ยใช้ปลาร้าปลากระดีล้วนเลย
ล้วนเลย
ไม่มีปลาซิวปลาสร้อยปลาฉลามไม่มีแน่นอนนะคะ
พี่นัชชาบอกว่าน่าอร่อย
มันไม่ใช่น่าอร่อยอย่างเดียวค่ะลูกค้า
อร่อยเลยแหละ
มันอร่อยมากๆทุกคน ไม่อยากจะบอกเลยนะคะว่ามันอร่อยจริงๆแต่ว่าบัวชอบเปรี้ยวขอบเติมเปรี้ยวหน่อยนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเราก็จะใส่โบะลงไปเลยนะคะ ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะถ้ามีบองแตนอยู่นะคะบอกเลยว่า คือโอ๊ยวันนี้กินอะไรดีไปเข้าไปในครัวมีบองแตนคือจบแล้ว
ก็ตำได้แล้ว
ใช่ทำอะไรกินได้เลย
ตำส้มตำทำอะไรได้หลายอย่าง
ถูก ถ้าทุกคนมีกุ้งมีอะไรอย่างเงี้ยก็ยำได้ถ้ามีสูตรยำเนาะง่ายมากทุกคน มาค่ะ สั่งซื้อได้ที่ไหนนะคะก็จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเลยลูกค้าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะคะ แซ่บนัว แซ่บนัวบองแตนผุดแล้ว เอางี้ มะละกอ มาจากโคราชบ้านเอง
ยายยวนนำมาให้
ยายยวนเอามาให้นะจ๊ะ แม่ยายยวน แล้วแบบ หน่อไม้คืออ่อนมากอ่ะ คือดีอ่ะ คือที่สุดเลยอ่ะ หรือจะตำป่าก็ได้นะก็จะมีหน่อไม้นี่แหละเนาะแล้วก็มีกับถั่วงอกบางคนก็ใส่ถั่วงอกบางคนก็ใส่ผักชีลาวลงไปด้วยแล้วก็ ผักกาดดองนะคะ โอ้โหก็เป็นตำป่าแล้ว โอ้โห เยี่ยม เยี่ยมไปเลยพี่น้อง
จิ้มน้ำพริกตาแดง
สวัสดีทั้ง 62ท่านด้วยนะคะทางเพจตั๊กแตนชลาภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็สวัสดีทาง YouTube ด้วยนะคะถ้าใครจะสั่งนะคะปักหมุดไว้แล้ว จัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ผักชีลาวนะคะก็เด็ดลงไปอย่างนี้ นะคะทุกคน แล้วเราก็ คลุก เขาให้เข้ากันแบบนี้นะคะนี่ ฟาดเลยจ้ะ โอ้โห
สุดอะ
สวรรค์ ผักชีลาวคือหอมมากอ่ะ คือแบบ ที่สุดอ่ะ ดีว่ะ ผักชีลาวอันนี้หอมจังวะ ซื้อมาจากไหนเนี่ย ตลาดตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้พี่แก้ว
เหรอ แบบ
ก็ซื้อมา
ทุกคนก็จะแบบโอ๊ยผักชีลาวมันก็กลิ่นผักชีลาวจะบอกว่ามันไม่เหมือนกันนะ
คิดถึงพี่บัวยังเลยน้องเอ๊
บางที่อ่ะ คิดถึงเหมือนกันน้องเอเมื่อไหร่จะเจอกันเนาะบัดนี้เนาะ โควิดทำเราห่างไกลเด้อบัดนี้ <laughs> นี่อยากจะบอกว่าไอ ตัวผักชีลาวอ่ะบางอันอ่ะมันเหมือนแบบว่าเลี้ยงมากแล้วแบบเร่งมากอ่ะมันไม่หอมนะอันนี้น่าจะเป็นผักชีลาวแบบ
ปล่อยธรรมชาติ
ฮะปล่อยธรรมชาติหรือเปล่ามันหอมมากเลยอ่ะทุกคนนี่ <laughs> อร่อยต้องตบมืออ่ะ ไม่ไหว ไม่ไหวบอกไหว สั่งมาเลย
สั่งมาได้เลยค่ะ น้ำพริกปลาร้าสับของเราก็มีนี่จิ้มกับหน่อไม้นี่อร่อยแซ่บเด้อ
นี่ค่ะ แบบดิบนะคะทุกคน ดูน้องมันใส่ถ้วยดิ <laughs> มันกลัวหมดหรือไง นี่ค่ะ เจ๊จิ้มทีเดียวก็จะหมดแล้วเนี่ย
230 บาทนะ
สอบแบบดิบนะคะแบบนี้230 บาทนะคะนี่จิ้มกับแตงกวานะ
อืม
แม่เอ๋ย แม่เอ๋ยแม่ คือแบบ ที่สุดแล้วอะ ที่สุดแล้วจริงๆ คือแบบ เอาเหอะอะ ทำน้ำน้อยไปหน่อยไหมเนี่ย สดน้ำก็หมดแล้วเนี่ย ที่สุดของที่สุดของที่สุดไปเลย หอมไม้ก็อ่อน น้ำปลาร้าก็นัว ไม่มีอะไรฉุกเท่า เอา
สุดยอดนะ
ไม่ถึง คือแบบ ไม่คุยกันแล้วอะ <laughs> สุดละ สั่งเลยทุกคน เพื่อบัวสั่งเลย ไม่ต้องพูดเยอะ แบบคอ อยากจะบอกเลยนะคะทุกคนว่า ใครชอบรสชาติไหนปรุงเลยมีน้ำปลาร้าแบบดีอ่ะปรุงง่ายมีชัยไปกว่าครึ่งว่าไหม
ใช่
คือทำยังไงก็อร่อยอ่ะ ให้มีน้ำปลาร้าดีอ่ะ บอกเลยนะคะว่าน้ำปลาร้าเนี่ย
ต่อให้ส้มตำต่อให้ตำส้มตำถ้าไม่มีน้ำปลาร้าอร่อยก็ตำไม่อร่อย
ยังไงมันก็ไม่อร่อยเนอะมันปรุงยังไงมันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าน้ำปลาร้ามันได้อ่ะปรุงนิดปรุงหน่อยก็โอเคแล้วใช่
อร่อย
แล้วตัวนี้นะคะไม่มีสารข้นหนืดเห็นข้นๆแบบเนี้ยคือมาจากปลาร้าปลากระดีล้วนนะเราคั้นมานะคะแล้วก็ ไม่มีสารข้นหนืดไม่มีสารกันเสียด้วยไม่มีสารกันบูดเด้อ เข้มข้นที่สุด
จริง
ที่สุดแล้ว แม่มึง แม่มึงพอมึง
อร่อยไหม เออเออเออเลิศเลิศเลิศเออ
ใครตำก็อร่อย
มาหิว มาหิวนะเนี่ยดูทรงแล้ว
ที่สุดอะ คือเมื่อกี้นะ ก็กินข้าวไปหน่อยนึงนะ แต่แบบ พอเห็นมะละกอปุ๊บบอก ตำส้มตำไลฟ์สดว่ะ <laughs> คือมันกินได้ตลอดอะ
ชอบคนตำส้มตำเจ็บบอ
ผู้ใดเนาะ
จากแล้ว
จักแล้วเนาะอ่านที่ไหนเนี่ย
อ่านเพจหลัก
มันไม่เห็นขึ้นเลย ชอบคนตำส้มตำเหรอคะติดต่อได้นะคะสั่งซื้อ ได้เลยค่ะ
บองแตนเลยเดี๋ยวคนตำส้มตำจะไปรับออเดอร์
เดี๋ยวคนตำไปรับออเดอร์เองเลย
เลิศปะ
12 ขวดสั่งมาเลย เนาะ660 บาท เดี๋ยวไปรับออเดอร์ให้ค่ะใบบัวมีใบบุญมาก แม่บอก <laughs> แม่ชอบแกงชื่ออะ ประเด็นคือแม่เป็นคนตั้งให้นะแม่แตนตั้งให้แล้วก็แกงชื่อเอง อะไรก่อนยังไงก่อน ยังไงก่อนอะไรก่อน โอ้ยนัวนัวนัว สั่งเลยนะคะพี่น้อง <coughs> โอ้ย พี่น้องชาวบองแตนแอนโซยูนะคะ นัวมาก หมดแล้วอะ จะหมดแล้ว <laughs> เราทำไม่เคยนี่เนาะเราทำไม่เคยน้อยเนาะเวลาทำอะไรอะ
คุณบัวลงไปกี่กิโลแล้วคะ
คุณบัวลงไป15 กิโลค่ะตอนนี้เหลือ58แต่ว่าอยากจะบอกว่า มันไม่ขึ้นไม่ลงมา2 อาทิตย์กว่าแล้ว แต่สัดส่วนลง ตอนแรกอะ ที่บอกเอาไว้ว่าสะโพก40ใช่ป่ะ ไปวัดเมื่อ2 วันนี่38ลงไปอีก2 นิ้วนะคะสะโพก ลงไปอีก2 นิ้วเด้อ ขนาดกินอย่างนี้กินทั้งวันนะแต่ว่าคือเราก็ เหมือนแบบ เอาตัวผลิตภัณฑ์นะกินควบคุมไว้อะไรแบบนี้นะจ๊ะถ้าสมมติว่ากินมากๆกินเยอะๆคือแบบ กลัวเอาไม่อยู่ก็บัวก็จะกินโซกูด1 เม็ดก่อนนอนนะคะ แล้วก็ บัวเนี่ยจะกิน กูต้าโซยูตอนเช้า1 เม็ดนะคะแล้วก็บางวันก็ กิน กาแฟบ้างไม่กินบ้างแต่เวกกี้ไฟโต้เนี่ยกินทุกวันนะคะก่อนนอนกินทุกวัน ก็คือจะสลับกันไปนั่นแหละแต่เดี๋ยวนี้คือเรา I love เวกกี้ไฟโต้ไง เรา I love น้ำผักอ่ะ เราก็เลยแบบว่าเอ็นเอียงไปทางนู้นนิดนึง <laughs> ไอโกโก้กาแฟชาไทยก็คือแบบอ่ะอยากกินจริงๆอยากชิลอยากแบบสดแบบ เช้ายำเช้ายำบ่ายอะไรเงี้ยก็จะกินสักหน่อยอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็จะกินเวกกี้นะตอนเนี้ย แบบฟินมากๆคือยังฟินไม่เลิกอ่ะ คือฟินจริงๆอะไรล่าสุดคือแข็งไงมันแข็งอ่ะ นี่ แข็งอ่ะ
<laughs>
มันมีแบบแข็งด้วยอ่ะมันไม่อ่อนแล้วไง เนาะ
อันอ่อนหนูกินหมดแล้ว
โอ้โห กล้าพูดอีกเนาะ
<laughs> จิ้มไก่น้ำพริกเนาะ
อันอ่อนหนูกินหมดแล้วพะนะ
นี่จิ้มกับน้ำพริกแต่ไอ้น้ำพริกปลาสับ
ปลาร้าสับ จริงๆกินกับตาดงตาแดงได้หมดเลยนะ
ได้หมด
คือแบบ บัวชอบตาแดงดั้งเดิมเพราะบัวไม่กินแมงดานี่ชอบแมงดา เหรอชอบแมงดา
เปลี่ยนใจแล้ว กินได้สองสูตรไง ก็กินแมงดาเบื่อแล้วไงก็
อืม อ
กินดั้งเดิมมั่งสลับกันแต่ก็กินได้ตลอดแหละก็มันอร่อยเหมือนกันมันแตกต่างแค่ว่ามันเป็นแมงดา
ืม อืม แมงดากับไม่แมงดา เราจะบอกอย่างนี้ ตาแดงอ่ะ เอาไปทำต้มยำโคตรอร่อยอ่ะ
อืม
เจ้ไปทำมาแล้ว
กินกับต้มจืดอร่อยมาก
เหรอ
อืม
อ๋อกินแบบกับข้าวแล้วก็มีต้มจืดซดอย่างเงี้ยเหรอ
เอาน้ำพริกตาแดงอ่ะใส่ในต้มจืด
อ๋อใส่เลยมันก็เหมือนคล้ายๆกับเกือบต้มยำแหละใช่ไหม
อืม อร่อย
อร่อยจริงนะแบบงงมากแล้วก็
ไม่เชื่อลองไปทำดูเลย
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งยำหมูทอด เอาหมูทอดอ่อนเนาะ <laughs> เอาหมูทอดอ่ะทุกคน มาทอดใช่ไหมหมูสามชั้นทอดเสร็จแล้วใส่
ใช่
เนี่ยถั่วพูใส่ถั่วพูลงไปนะคะใส่หอมแดงนะคะแล้วก็เอาน้ำพริกตาแดงดั้งเดิมอ่ะใส่ลงไปถ้าใครกินแมงดาก็ใส่แมงดาก็ได้ แต่ของบัวเนี่ยจะเป็นใส่ตาแดงดั้งเดิมแล้วก็ใส่มะนาวลงไป อร่อยเสยเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนยำถั่วพูภาคเหนือ เหมือนเลยอ่ะทุกคนแบบ ที่สุดอ่ะแล้วก็ถ้ามีผักชีลาวก็โรยลงไปหน่อยหนึ่งบอมแม่เอ๋ยแม่เอ๋ยเดี๋ยวไม่รู้ว่าพี่แก้วว่าทำเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองถามเขาแล้วเผื่อเอามาทำให้ทุกคนดูเนาะ ไลฟ์สดเอาสามชั้นนะทอดนะคะทุกคน จะใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าไอ้สูตรเนี้ยคือบัวยังไม่ได้ลองใส่ปลาร้าแต่จริงๆแล้วใส่มันก็อร่อยอีกแบบนึงนั่นแหละ แก้ว กินไหม ไม่เปรี้ยวหรอก พอแซ่บอยู่เด้อ พอมีแฮงอยู่เด้อบัดนี้
<laughs>
บอย แหมแหม
แรงอยู่นะ
เอาใจแม่บ้านล่าสุดเดี๋ยวแก้ว โอเคเริ่มแน่นละก็อยากจะมาบอกตรงนี้นะคะว่าใครนะคะที่สนใจ
เสีย
ปลาร้าน้ำปลาร้านะคะ55 บาทนะคะ
กดให้หน่อย
ส่วน ตัวนี้250 บาทส่งฟรี ตัวนี้12 ขวดส่งฟรีนะคะคะลดค่าจำนวนได้นะคะทั้งสูตรตำสูตรยำตัวนี้230 บาทส่งฟรีนะคะปลาร้าสับแบบดิบนะคะใครสนใจก็ ทักได้เลยนะคะทุกคน
ทักได้เลยนะคะ
พี่แก้วจ๋า นี่ อยากจะบอกอย่างนี้
เอามาได้เลยนะ
ที่สุดอะ ไปให้หน่อย วันนี้นะคะก็อิ่มแล้วใครที่จะเอาไปทำตามนะคะก็สั่งซื้อได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้านะคะหรือปลาร้าสับแบบสุกแบบดิบนะคะก็สามารถทักเข้ามาที่แชทหรือว่าที่ inbox ได้เลยนะคะวันนี้ใบบัวกับน้องอาฟาฟ่าขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มาได้เลย บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
เสร็จสิ้นด้วยดีไหมงั้นมันก็ยังดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่ ไม่ได้กดไม่ได้โดนเลย